เปิดมาก็ขอโชว์กันเลยจ้า โชว์ความชอบแต่งหน้าที่หญิงเป็นนี่ละจ้า แล้วก็การที่หญิงชอบแต่งหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวล้างหน้าตัวบำรุงผิวและตัวกันแดดที่ดีของ Theora เซตนี้หญิงใช้เป็นประจำ และนี่ค่ะ โชว์กันอีกทีว่าหญิงชอบแต่งหน้าขนาดไหน ตาแก้มปาก รองพื้นนี่ต้องมีครบนะคะ เป็นกิจกรรมที่หญิงชอบ ก็คือถ้ามีเวลานะ ทุกวันหญิงจะตื่นมาแต่งหน้าไม่ว่าจะปากแดงปากส้ม หรือว่าดูแบบธรรมชาติใสๆแต่จริงๆรองพื้นแน่นนะจ๊ะ อย่างเช่นวันนี้แต่งหน้าไปเที่ยวเห็นไหมกรีดตายังอยู่เลย เราแต่งหน้าจะจัดแบบนี้เพราะฉะนั้นการล้างหน้าล้างเครื่องสำอางให้หมดจดก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งหญิงอะขี้เกียจมาก หญิงขี้เกียจเช็ดนู่นเช็ดนี่ เพราะฉะนั้นโฟมล้างหน้ามูดโฟม Theora ที่หญิงใช้เนี่ยเป็นตัวจำเป็นนะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดเครื่องสำอางให้หมดจด แล้วก็ยังคงสภาพผิวที่เนียนนุ่มสดใส ซึ่งมูดโฟม Theora เนี่ยตอบโจทย์มากๆ โฟม Extra Soft เนี่ยของ Theora ตัวเนี้ยเขามีไฮยา 8 โมเลกุล ล้างเครื่องสำอางได้แบบหมดจดนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าแบบปกติ หรือแต่งเต็มก็ล้างหมดจดเลยจ้า ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นเป็นสิ่งที่หญิงโปรดปรานมาก ล้างเพลินล้างแล้วสะอาด ล้างแล้วหน้านิ่มต้องมูดโฟม Theora ตัวนี้ที่หญิงใช้ประจำจ้า และนี่ขอล้างโชว์อีกที เพราะวันนี้แต่งหน้าเต็มรองพื้นแน่นไฮไลท์เต็ม คิ้วตาแก้มปากก็ครบนะคะ เห็นเปล่าว่าตาอายไลเนอร์มัสคาร่าอะไรครบเลย เราจะมาล้างเครื่องสำอางด้วยมูดโฟม Theora แบบชัดๆ ฟองแน่นๆนะจ๊ะ และรอดูผลลัพธ์เลยจ้า ผลลัพธ์ก็สะอาดหน้าใสผิวเนียนนุ่มอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า